วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของเครื่องฉายเอกสาร ยุคใหม่ของการเรียนการสอนครับ เพราะว่าเราสามารถนำภาพที่ได้จากเครื่องนี้ไปใช้ในแอปพลิเคชันสำหรับการประชุมได้ทั้ง Skype Zoom Google Meet หรือแอปใดๆก็แล้วแต่รวมถึงนำไปต่อเพื่อถ่ายทอดสดผ่าน Facebook แล้วก็ YouTube ได้ด้วยนะครับ เราอยู่กับยี่ห้อ IPEVO รุ่น VZ-R แน่นอนล่ะครับ เหมาะสำหรับคนที่ใช้เอกสารในการ present ในการอธิบาย นอกเหนือจากนั้นครับสำหรับใครที่ต้องการจะสาธิตหรือทำให้เขาดู เช่นงานศิลปะอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถใช้อุปกรณ์ตัวนี้ครอบคลุมได้ทั้งหมดเลย และเรื่องแรกที่เราอยากจะพูดถึงนั่นก็คือตัวกล่องเคสตัวกล่องแพ็กเกจเนี่ยแหละ มันจะกลายเป็นกระเป๋าจัดเก็บอุปกรณ์ได้ดีที่สุดเลย เพราะว่าเวลาเราจะพกไปตามต่างจังหวัดด้วยความที่ว่าตัวเครื่องมันเล็ก แล้วก็สามารถพับเก็บได้ ใส่ไว้ในกล่องปลอดภัยกว่า และมีวิธีการกันกระแทกแน่นหนามากๆนะครับโอเค เราจะมาพูดถึงวิธีการประกอบกัน ตัวเครื่องเนี่ยก็มีขนาดอยู่ที่ประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเอาไม้บรรทัดมาทาบเท่ากับ สามสิบ เซนพอดิบพอดีเลยนะครับ มันแตกต่างกับเครื่องฉายภาพแบบสมัยก่อนมากๆ อาจารย์เขาก็เอาเอกสารสัก สามสี่ แผ่นนี่แหละ มากางไว้อยู่หน้าห้องแล้วก็จะมีเครื่องฉาย ซึ่งมันจะมีขนาดใหญ่มาก เวลาจะใช้งานก็คือวางไปครึ่งโต๊ะ แต่ว่านี่คือยุคใหม่แล้วครับทำให้อุปกรณ์แบบเดียวกันเลย มันเล็กลงเหลือแค่นี้ ในกล่องแพ็กเกจจะมีเซต Happy Meal มาไว้อย่างนี้ครับ อย่างแรกมีไขควงมาให้ครับ ไขควงเป็นลักษณะแบบนี้ ปากแฉกแล้วก็สามารถใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ไม่จำเป็นต้องเตรียมอุปกรณ์ แล้วก็จะมีสกรูนะครับ หรือว่าน็อตยึดล็อกไอตัวฐานมาให้จำนวน สี่ ชิ้น อ่ะ ในกล่องเนี่ยสิ่งสุดท้ายที่คุณจะได้มันจะเป็นสายสัญญาณครับ เกือบเกือบสองเมตรเห็นจะได้นะครับ ฝั่งหนึ่งนะครับจะเป็น ยู เอส บี Type C ฝั่งหนึ่งจะเป็น ยู เอส บี Type A อุปกรณ์ตัวนี้ใช้ได้กับโน้ตบุ๊ก พี ซี Mac โอ เอส ได้อย่างเดียว ไม่สามารถต่อเข้ากับอุปกรณ์พกพาที่เป็นสมาร์ทโฟนหรือสมาร์ทแท็บเล็ตได้เลย เราเริ่มจากเอาตัวน็อตออกมาก่อน สอง ตัว เพราะผมเห็นว่ามันมีรูน็อตอยู่แค่นั้นนะครับ แล้วเราก็พลิกด้านใต้ขึ้นมาเพื่อให้เราสามารถขันน็อตได้ ยึดเข้าไปซึ่งเราเนี่ยจะหมุนล็อกแบบตึงๆมือหน่อยก็ได้นะครับ ไม่ต้องแน่นมาก เพราะว่าเราอาจจะต้องพกไปต่างจังหวัดด้วย ก็พับเก็บลงไปในกล่องเหมือนเดิมมันน่าจะง่ายกว่า โอเค เมื่อเรายึดน็อตสองจุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เท่ากับว่าในกล่องเนี่ยเขาให้น็อตเกินมาจำนวน สอง ชุดด้วยกัน นั่นแปลว่าอันนี้คืออะไหล่ครับที่เราสามารถหายได้ สอง ครั้งนั่นเอง ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างจากโคมไฟสักเท่าไหร่ เมื่อเราพร้อมใช้งานทำอย่างไรครับ ให้เราเนี่ยทำการยกก้านไอ้ที่เป็นขาเล็กๆเนี่ยขึ้นมาด้านบนแบบนี้อ่าซึ่งมันสามารถจะปรับความสูงสุดเนี่ยได้ขึ้นไปอีกนิดนึงนี่คล้ายๆกับคอยีราฟแน่นอนแหละครับว่าเวลาเราต้องการจะฉายเอกสาร แล้วเราก็ปรับระดับความสูง ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ใกล้มากๆ ก็โค้งลงมาแบบนี้ก็ได้ ซึ่งมีวิธีการนำภาพไปใช้ด้วยกัน สอง รูปแบบ วิธีการแรกก็คือต่อผ่าน Type C จะใช้เข้ากับคอมพิวเตอร์ แต่ก็มีอีกรูปแบบหนึ่งที่เราสามารถใช้ได้เหมือนกัน ต่อจอนอกผ่านพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ Type A ได้ด้วย จะไปต่อจอทีวีก็ได้ ต่อเครื่องฉายภาพโปรเจคเตอร์ก็ได้ ซึ่งผมอธิบายการตั้งค่าตรงนี้นิดหนึ่งแล้วกันนะครับ หากว่าเราอยากได้ความลื่นไหลของภาพ ควรปรับตั้งค่าเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หรือต่ำไปมากกว่านั้น ถ้าหากว่าเราตั้งค่าเป็น สองจุดเจ็ด เค หรือว่า สี่ เค เมื่อไหร่เนี่ย ค่า frame rate จะ drop ลงไปเหลือเพียงแค่ สิบ เฟรม ซึ่งมันจะส่งผลทำให้ภาพของคุณมันดูเหมือนกระตุกกระตุกเหมือนภาพมันขาดขาดหายหาย แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการภาพที่มันขยับเขยื้อนตลอดเวลาตั้งเป็น หนึ่งพันแปดสิบ เลือกเป็น สามสิบ เฟรม แล้วคุณจะได้ภาพที่เป็นแบบนี้ครับ ซึ่งแน่นอนแหละว่าเออมุมมองมันอาจจะผิดเพี้ยนไปนิดนึง <laughs> เพราะว่ามันเป็นแนวตั้งแนวนอนที่ไม่สมประกอบ คราวนี้วิธีแก้คือ เราสามารถหมุนกล้องตรงจุดหมุนด้านบนได้นะครับอ่ะเป็นมุมที่เราต้องการแบบนี้ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยต้องการที่จะเพิ่มความสว่าง โดยที่นักเรียนอาจจะมองไม่ค่อยเห็นว่าตัวหนังสือตรงนั้นคืออะไร เรากดปุ่มคำว่า Light ได้เลย นี่กดหนึ่งที่จะมีไฟฉายติดขึ้นนะครับ หากว่าคุณนะครับต้องการที่จะใช้เสียงด้วย เพราะว่าการ live stream ไปยัง Facebook หรือ YouTube คนที่ดูไม่ได้อยู่ใกล้ๆเรา ต่างจากการที่เราเนี่ย present ในห้องเรียน เพราะว่าเราคงมีไมโครโฟนเวทีกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ตัว IPEVO VZ-R เนี่ยเขามีไมโครโฟนอันจิ๋วๆมาให้อยู่ตรงก้านนี้แล้ว ซึ่งในโปรแกรมสตรีมมิ่งต่างๆ สามารถเรียก device ที่เป็นไมโครโฟน in ได้เหมือนกัน
ตอนนี้เองครับคุณกำลังได้ยินเสียงที่มาจากเครื่องเครื่องนี้ ชี้ไปได้เลยตรงนี้กลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยี วงเล็บคอมพิวเตอร์
คราวนี้ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเล่าเรื่องเกี่ยวกับเอกสารของคุณเสร็จแล้ว คุณอยากให้คนที่เขากำลังดูไลฟ์ของคุณอยู่ได้เห็นหน้าคนพูดบ้าง ปรับมุมกล้องครับให้มันกลายเป็นแนวตั้งเหมือนตอนที่แกะออกมาจากกล่อง แล้วก็งัดขึ้น
ด้านบนแบบนี้ฮะอ่าคนทางบ้านเห็นหน้าผมแล้วอ้าวมุมมองอาจจะไม่สวยขยับนิดๆหน่อยๆเฮ้ hello สวัสดีนักเรียนอ่ะตอนนี้อาจารย์ก็เข้าสู่ part ของการสรุปเรียบร้อยแล้วนะครับ
นอกจากจะใช้จับภาพตัวเอกสารได้แล้ว ยังสามารถถ่ายอาจารย์ที่ต้องการเล่าเรื่องได้ด้วย ถ้ารู้สึกว่าหน้ามืดไปกลับมาเปิดไฟได้เหมือนเดิม จะปิดจะเปิดเมื่อไหร่ อันนี้แล้วแต่คุณครับมีประโยชน์มาก แต่ไฟนี่แอบแสบตานะ เพราะว่ามันไม่ได้มีตัว soft light มากองเอาไว้นะครับ คือจริงๆแล้วเขาไม่ได้มีหน้าที่ในการถ่ายภาพหรือวิดีโอให้คุณแค่นั้นนะครับ แต่จริงๆแล้วเราสามารถปรับความสว่างจากตัว IPEVO ได้ด้วยนะครับ หรือถ้ามันสว่างมากไปลดความสว่างลงมาให้มันมืดลง คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะซูมไปที่ตัวเอกสารให้เห็นใกล้ๆ แต่ไม่อยากจะไปขยับไอตัวก้านของกล้องทำยังไงดี เราจะยกแบบนี้ขึ้นมาไหมโอ้ยแบบนี้มันเชยไปแล้ว คุณวางเอกสารเฉยๆครับ คุณสามารถกดปุ่มซูมได้ ลองกดดูแล้วกัน ซูมหนึ่ง ซูมสอง ซูมสาม ซูมสี่ โอ้โห นี่ได้กี่เท่าเนี่ย เราต้องการจะ present อะไรสักอย่างหนึ่งที่ตัวมันเล็กมากๆ คุณสามารถมองเห็นได้หรือเปล่าตัดสินใจกันเอาเอง นี่ฮะ ด้านข้างมองเห็นไหมว่ามันมีกี่มิลลิแอมโอ้โห อาจจะตัวเล็กมากเลย อ่ะ เห็นไหมขยับมาใกล้ๆกล้อง เอ้ย มองเห็นอยู่นี่ไง ปรับได้ตลอดเวลาว่าจะเอาภาพกว้างภาพแคบ เรายังสามารถจะใช้ฟิลเตอร์ในการทำให้เอกสารมันชัดขึ้นได้ด้วย ฟิลเตอร์ที่หนึ่งมีเฉพาะขาวดำ ส่วนไหนที่ไม่เกี่ยวก็จะเป็นสีดำทึบไปเลย อย่างเช่นมือของผม เราลองลดค่าความสว่างดู เห็นไหมคราวนี้ตัวหนังสือชัดขึ้นแล้ว คือคล้ายๆกับการถ่ายเอกสารผ่านเครื่องเฉพาะเลยก็ว่าได้นะ ฟิลเตอร์ที่ สอง คือการ invert ครับ คืออะไรที่เป็นสีขาวให้มันเป็นสีดำทั้งหมด มันคมชัดมากๆ นี่แผ่นที่ หนึ่ง แผ่นที่ สอง เป็นกระดาษคำถาม แผ่นที่ สาม เป็นการตอบแบบเขียนเอาเอง ฟิลเตอร์นี้อะไรที่เป็นสีขาวกลายเป็นสีแดง อะไรที่กลายเป็นสีดำก็กลายเป็นแดงเข้ม แล้วก็จะเป็นออกติดน้ำเงินน้ำเงินหน่อย แล้วก็จะเป็นขาวน้ำเงิน แล้วก็จะเป็นขาวเทาแบบนี้ มันคล้ายๆกับการทำภาพให้เป็น negative มันอาจจะเห็นชัดขึ้น แต่ส่วนใหญ่แล้วเราอาจจะใช้กับกระดาษแค่สีขาวสีดำเท่านั้นเองนะครับ เราไปกันที่ฟิลเตอร์ต่อไปก็คือทำให้มันเป็นขาวดำเลย black and white ติดโทนเหลืองนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะกลับมาเป็นภาพสีแบบนี้ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยฟิลเตอร์ที่เขาให้มาผมไล่เร็วๆไปแบบนี้แล้วกัน ความใกล้สุดหรือว่าระยะ macro ของ IPEVO รุ่นนี้เนี่ยมันอยู่ประมาณ สิบ เซนติเมตรครับ ซึ่งนับได้ว่าก็ไม่ได้ใกล้มาก ไม่ได้ออกแบบมาสำหรับการถ่ายอะไรที่ใกล้ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเวลาคุณใช้งานคุณจะต้องรู้ก่อนว่ามันสามารถโฟกัสได้ใกล้สุดประมาณสักเท่าไหร่ ลองไปใช้งานกันดูได้ครับ ปกติแล้วเมื่อเราเอามือถือถ่ายจอเหล่านี้ มันจะเกิดอาการกระพริบของภาพ คือคุณจะเห็นริ้วดำๆวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลง ซึ่งมันน่ารำคาญครับ เอาจริงๆมันแก้ได้ มันจะมีคำสั่งให้เราสามารถปรับ ห้าสิบ Hz กับ หกสิบ Hz ได้ครับ เราลองปรับให้ดูเป็นแบบนี้ อ่า เมื่อคุณปรับมาเป็น ห้าสิบ Hz คุณจะเห็นว่าริ้วดำๆเนี่ยที่เมื่อกี้มันวิ่งอยู่หายไปแล้ว และตอนนี้นะครับเราอยู่ในโปรแกรมของ IPEVO Visualizer ทั้งในเรื่องของการปรับ Resolution นะครับ ความสว่าง White Balance ปรับการโฟกัส Video Filter นี่ก็สามารถปรับได้นะครับ และยังสามารถที่จะตั้งค่าหยุดภาพเอาไว้ด้วยได้นะครับ แล้วก็สั่งเปิดไฟปิดไฟจากตัวโปรแกรมได้เช่นเดียวกัน ซึ่งเขาก็จะมีโหมดการใช้งานอย่างเยอะแยะมากมายนะครับ มีตั้งแต่นี้เลยครับ อันแรก Text to Speech คืออันนี้เองเนี่ยผมอยากจะ present มากโดยการเตรียมเอกสารภาษาอังกฤษล้วนไว้แบบนี้นะครับ กดเครื่องหมายอันนี้ครับที่อยู่ด้านล่างสุด เขาจะทำการสแกนให้มันเป็นตัวหนังสือที่อ่านออกเสียงได้ อ่านผิดอ่านถูกไม่รู้ครับ ให้แอปอ่านดีกว่าน่าจะแม่นกว่าเยอะนะครับ ลองดู
Me warrants to the original purchaser that workmanship under normal use in the Peri N I does not guarantee that the Operation eleven is not liable. No Xiaomi reseller, agent, or employee is authorized to make any modification, extension, or addition to this limited warranty. If any term is held to be illegal or unenforceable, the legality or enforceability of remaining terms shall not be affected or impaired.
และเราเนี่ยสามารถตั้งค่าเป็นภาษาอื่นๆได้ด้วยนะครับ นอกจากภาษาอังกฤษ แต่ว่าตอนนี้เองเนี่ยยังไม่ได้รองรับภาษาไทยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าณขณะที่เขากำลังอ่านอยู่เนี่ยรู้สึกว่าเร็วไป ปรับให้ช้าลงได้ ปรับให้เร็วขึ้นได้ สัญลักษณ์อยู่ตรงนี้เองนะครับ มีอีกเยอะแยะมากมายครับ มีในส่วนของ marking การใส่ไฮไลท์เข้าไปนะครับทำให้นักเรียนที่กำลังดูการถ่ายทอดสดเนี่ยรู้ได้ว่าตอนนี้เราอยากจะพูดถึงประโยคไหน จริงๆเขายังมีอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ ก็คือการใช้สแกน คิว อาร์ code กับ barcode ลองเอาน้ำดื่มเข้ามาในเฟรมดู เมื่อเราทำการสแกนเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะมีการแสดงผลนะครับว่าค่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันเป็นตัวเลขอะไรเป็นรหัสอะไร นอกเหนือจากนั้นครับเราสามารถสแกนเป็น คิว อาร์ code ได้ด้วย แต่เราจะต้องสลับโหมดด้านล่างนี้ก่อนนะครับชึบนี่แบบนี้เลย เมื่อสแกนเสร็จปุ๊บจะเด้งเข้าแสดงผลลัพธ์นะครับ ก็นี่ฮะเป็นแอปหมอชนะอะไรประมาณนั้นนะครับรวมถึงเราสามารถจะถ่ายภาพ Documentary ได้ด้วย ผมยกตัวอย่างครับ ผมมีไฟล์เอกสาร หนึ่ง ไฟล์อยู่ตรงนี้ เราก็สามารถกำหนดเข้ามาได้เลยครับว่าต้องการจะ crop ตั้งแต่ส่วนไหนไปยังส่วนไหน สมมุติว่าอันนี้อันนี้เป็นต้นขอบกระดาษนะครับ ต้องการจะ crop เต็มแผ่นหรือว่าบางส่วนของกระดาษ แล้วก็สามารถเลือกปลายทางของการเซฟได้เลยนะครับ โดยจะมีผลลัพธ์เป็น JPEG แล้วก็เซฟออกมาเป็น พี ดี เอฟ ก็ได้เหมือนกันนะครับ เราเนี่ยอาจจะกำหนดหน้าแรกเอาไว้ แล้วก็เปลี่ยนไปหน้าสองแบบนี้ ตามที่เรา crop เอาไว้แล้วกดถ่ายอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นหน้าที่สองโดยทันทีนะครับ นี่คือไฟล์ที่ได้จากการถ่ายรูปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ไปต่อกันที่ฟังก์ชันถัดไปครับ ก็คือการถ่ายรูปจากตัวโปรแกรมของเขาได้เลย ไฮไลท์ข้อความลงไปได้เลยครับ ขีดๆเขียนๆเป็นคำตอบที่ผิดนะอะไรเงี้ยสามารถทำได้ครับ มีสีแล้วก็มีขนาดของแปรงนะครับสมมติว่าผมต้องการวงอันนี้นะครับ เป็นข้อมูลที่ถูกต้องอยู่แล้วอ่ะติ๊กถูกไป ชึบนี่แบบนี้ได้หมดเลย เราไปต่อกันที่ฟังก์ชันถัดไปก็คือสามารถใช้ในการถ่ายวิดีโอได้ด้วยนะครับ ซึ่งวิดีโอตรงนี้เนี่ยเราสามารถจะเปิดปิดไมค์ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็เหมือนกับที่บอกว่ามีไมโครโฟนในตัวนั่นแหละ และที่มากไปกว่านั้นนะครับ เราสามารถจะใช้ live streaming จากตัวโปรแกรมนี้ได้เช่นเดียวกัน ไปกันที่แถบที่ชื่อว่า Live Broadcast เราเลือกอุปกรณ์เสียงได้ก่อนนะครับว่าจะเอาเสียงจากสเตอริโอนะครับที่รวมเสียงจากคอมพิวเตอร์มาด้วยหรือเปล่า หรือจะเอาเสียงจากไมโครโฟนอย่างเดียว ซึ่งในตรงนี้เองเนี่ยหากว่าคุณต้องการไลฟ์ไป Facebook คุณก็จะต้องไปเอา Stream Key มา แต่มันไม่ได้จบเป็นแค่นั้นครับ ยังมี Slow Motion Time Lapse แล้วก็ Stop Motion มาให้เราได้ใช้งานด้วย สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมขอชื่นชมเลยว่าไม่เหมือนกับโปรแกรมทั่วๆไป ตัวโปรแกรมนี้สามารถเลือกอุปกรณ์กล้องได้ด้วยครับ สมมุติว่าผมเปลี่ยนมาเป็นกล้องเว็บแคมนี่เห็นไหมครับ ก็จะเห็นหน้าอาจารย์ที่กำลังสอนได้เลย และที่มากไปกว่านั้นคือเราสามารถทำ two window หรือว่า picture in picture ได้ด้วยนะครับ มันจะมีกล้องเล็กกล้องใหญ่อยู่ในหน้าต่างเดียวกันนะครับ สมมุติว่ากล้องใหญ่เราอยากจะเราต้องการจะขีดขีดเขียนเขียนไปว่าข้อนั้นข้อนี้ตอบอะไร แล้วครูก็ยังแบบว่าสามารถออกท่าออกทางได้ด้วยนะครับ ออกสอบเน้นไปเลยแบบนี้ชัดๆเจนๆ และคราวนี้นะครับผมคิดว่าผมน่าจะสาธิตวิธีการใช้ IPEVO VZ-R มาได้ครบถ้วนอยู่ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้มีราคาที่ค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ แต่แลกมากับสิ่งใหม่ๆ ทั้งฝั่งของครูอาจารย์ แล้วก็เกิดขึ้นเข้ากับนักเรียน ก็ไม่สามารถตอบได้ว่าเราจะได้กลับไปเรียนหนังสือในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยเมื่อไหร่ ซึ่งวิธีการเดิมๆ ถ้าหากว่าเรายังใช้ตัวฉายภาพอยู่เหมือนเดิม นักเรียนที่เรียนอยู่ที่บ้านอาจจะต้องดูเอกสารเหล่านั้น ผ่านกล้องเว็บแคมของโน้ตบุ๊กอาจารย์ที่ไม่ค่อยชัด หรือดูผ่านมือถือของอาจารย์ที่เอ็นไปเอ็นมาใช้ตัวเครื่องนี้ไปเลยดีกว่า เพราะรากฐานมันมั่นคง เอ็นเอียงไปไปมาๆเนี้ยมันไม่ได้ล้มง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามือไม่ได้ไปปัดอะไรเขา เขาก็ตั้งอยู่นิ่งๆแบบนี้ แถมใช้พื้นที่ของโต๊ะเรา น้อยนิดเดียวด้วยสำหรับรุ่นนี้เหมาะกับการใช้คู่กับโน้ตบุ๊ก พี ซี หรือ Mac โอ เอส ซึ่งถ้าหากว่าคุณอยากจะใช้กับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ต iPhone iPad อะไรก็แล้วแต่แนะนำให้ดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ชื่อว่า วี แซด เอ็กซ์ ซึ่งเป็นรุ่นที่สูงกว่า โดยรุ่นนี้เนี่ยจะมีการเชื่อมต่อผ่านระบบไร้สาย แถมมีแอปพลิเคชันที่รองรับทั้ง Android แล้วก็ iOS ผ่านแอปที่ชื่อว่า IPEVO Visualizer ด้วยเช่นเดียวกันครับ IPEVO VZ-R มีราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ จริงๆ แล้วมีให้เลือกหลายรุ่น เป็นความละเอียดมากกว่านี้ เป็นรุ่นที่ไร้สายก็มี เป็นรุ่นที่มีน้ำหนักเยอะกว่านี้ เพื่อให้แข็งแรงมากกว่าเดิมก็มี เป็นรุ่นที่เล็กกว่านี้ ราคาเบาๆ ราคาจับต้องง่ายกว่านี้ก็มี คุณสามารถเข้าไปดูได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท mark marcos ดอท co ดอท ที เอช นะครับ รวมถึงเข้าไปใน Facebook Fanpage Mark Marcos ได้เลย อยากจะคุยกับเขาก่อน อยากซื้อเป็นล็อตจำนวนใหญ่ๆเลย อยากให้ใช้ทั้งโรงเรียนเลย ทักทายเข้าไปได้ที่ line ไอ ดี at mark ขีด marcos เอาเป็นว่าวันนี้นะครับผมคงต้องจากลาทุกท่านไปประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ เมื่อมีเทคโนโลยีที่สามารถสร้างการเรียนรู้ให้มันง่ายกว่านี้ได้อีกเยอะแยะได้อีกหลากหลายวิธีการ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ